แซ่บบ่ลูกหลาน เอฟ ซี ถามแซ่บบ่
แซ่บ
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 <laughs> แซ่บจ้ะ แล้วกินข้าวได้อยู่จ้ะ อันน้ำท่วมปอดปอดติดเชื้อ อ่า จ้ะ ขอบคุณค่ะ อืม อืม
แซ่บมีน้ำปลาจักน้อยคือสิแซ่บ นัวคนอยู่
กิน โรงพยาบาลเพิ่นบ่ให้กินเค็ม ซดน้ำนั่นน่ะน้ำซุปน้ำอันนั้นซด ป้อนบ่ป้อนบ่ ให้เขาป้อนบ่
บ่บ่
โอเค อืมซดน้ำ
ใส่ผงชูรสกับน้ำปลามันก็สิแซ่บ
อิหยังก็ว่าแห้งดูบ่ได้ยิน
ใส่ผงชูรสกับน้ำปลามันก็สิแซ่บ
<laughs> คันใส่ผงชูรสแล้วก็กับน้ำปลามันสิแซ่บกว่านี้ <laughs> กินกินแล้วเดี๋ยวได้เซ็ตโตทาแป้ง นอน เดี๋ยวใส่ผงชูรสกับน้ำปลาสิแซ่บกว่านี้
ขาดน้ำปลากับชูรส
ขาดหยังก็
ขาดน้ำปลากับชูรส
จังซี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดอาหารคน บ่สบายก็ต้องกินจืดจักหน่อย ติดแล้วเนาะยำได้บ่ล่ะผักนั่น ค่อยๆยำเอา บ่ต้องฟ้าว กินข้าวอยู่โรงพยาบาลจ้ะ ก็แซ่บคือเก่าเด้อนะแม่เนาะกินอยู่ไสก็แซ่บคือเก่า เปื่อยบ่ล่ะฟักนะ บ่ให้ป้อนดอกจ้ะ ให้ข้อยป้อนบ่แม่ให้ข้อยป้อนบ่
ป้อนป้อนป้อนแม่มันจะกูกินได้หรือวะ
กินกินกิน จ้ะกินได้เยอะจ้ะแล้วก็กินได้เยอะ กินกิน
อืมตาย
แซ่บคือเก่ากินอยู่ไสก็แซ่บคือเก่า <laughs> ยกมือใส่เลย
คันมีน้ำปลากับผงชูรสใส่สักนัวพอดี
เธอก็บอกเราได้ของแซ่บ
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs>